เก้ายูโรเอง
แค่สามสิบหกบาทเองนี่แค่สี่สิบบาทเอง หนึ่งจุดเก้าเก้า
ชีสแปดสิบบาท
ก็หนึ่งจุดเก้าเก้า
อันนี้ ศูนย์จุดเก้าเก้า
หนึ่งจุดเจ็ดเก้า
รู้แล้วแหละทำไมเขาถึงอ้วน ไม่ถึงร้อยสิบ นี่ขวดใหญ่นะเก้าเก้า
ใหญ่ เอาอีฟชั่นเหมาโจ วันที่สามแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะจากแฟรงก์เฟิร์ตไปที่ Wurzburg ที่เราอยู่ตรงท่าขึ้นรถ flixbus แล้ว
ค่อนข้างจะสกปรกนิดนึงเดินไปไหนมาไหนก็เจอแต่คนสูบบุหรี่
รถคันนี้เนี่ยไปสุดสายที่ปรากนี่คืออาหารเช้าของเราในวันนี้ หน้าตาไม่สวยแต่ก็อร่อยใช้ได้แถมถูกด้วย
In dem Bus W L A N funktioniert.
จากแฟรงก์เฟิร์ตกำลังจะไปที่ Wurzburg เราขึ้นรถตอน เก้าโมงครึ่งไปถึง Wurzburg ตอน สิบเอ็ดโมงสิบนาที ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที ราคาคนละ เก้า ยูโรเท่านั้น
ถึงแล้ว Wurzburg Hauptbahnhof กำลังหาทางไปโรงแรมอยู่ นี่เขาสร้างรังนกให้เลยนะเนี่ย วันนี้วันพุธเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงแล้ว แต่กำลังจะเดินไปโรงแรม ibis Wurzburg
เรามาจากสถานีรถไฟ Wurzburg Hauptbahnhof ibis อันนี้
ก็คือตรงไปตรงนี้
อืม แล้วเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยว แถวนี้สงบดีมากเลยเนาะ เย็นๆสบาย ตรงไปจนสุดทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายจากทางนี้ แล้วก็จะเดินตรงมาจนสุดทางก็น่าจะเจอ เดินตรงมาเรื่อยๆก็เห็นมาแต่ไกลเลย ibis Hotel
I have room available. You can check in now. All the rooms are the same. All rooms are big bed, but one person is fifty-one euro and two person sixty-one euro.
หน้าแตกมาไม่ต้องทำเป็นโชว์
อืม
โอ้โห ห้องสวยเชียว
โอ้โห
มีโต๊ะทำงาน มีหมอนสำรอง
ราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
ต่อสองคน โอ้ ห้องน้ำสวยดีนะ
โรงแรมเราอยู่นี่ เราจะไป Wurzburg Residence
โรงแรมอยู่นี่นะ เดินไปทางขวา เริ่มต้นการผจญภัยตอนบ่ายโมง
เริ่มช้ามากกว่านี้ Warehouse
เออเป็นไรก็ช่างมันเถอะทำไมเขาไม่ทำความสะอาดเลยอะเครื่องกวาดถนน
อ่า
คอนเกรสเซนทรัลต้องเลี้ยวไปทางซ้าย หอพักแถวนี้นี่ข้างนอกมันดูดีดูดี
จูเลียสโพเมเนตเรามาจากตรงนี้เราจะเดินแค่สั้นๆแล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าซอยที่หน้าอนุสาวรีย์เนี่ยเฟลลืม
อย่าอ่าน อย่าอ่านเลย
เรากำลังจะเดินเข้าสู่ใจกลางเมืองเก่าของ Wurzburg แค่เราอยู่ตรงขอบขอบด้านบนก็ตื่นเต้นแล้วเมืองนี้ดูคึกคักแล้วก็มีตึกที่สวยงามไม่แพ้ไฮเดลเบิร์กที่
ทำไมเหมือนอ่านเลย
เหมือนอ่านแต่ว่าไม่ได้อ่าน
<laughs>
นี่จะเหมือนผสมยุคใหม่เข้าไปด้วยก็จะคึกคักแต่ก็มีตึกสมัยเก่าอยู่เยอะต้องอย่างนี้สิแล้วก็ Wurzburg เข้าสู่เขตบาวาเรียแล้วซึ่งเชื่อว่าหลังจากนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกที่สวยงามทางด้านขวาของเราจัตุรัสมาเรียนพลัสของโบสถ์เซนต์แมรี่ทางนั้นก็เป็น Market Square เซนต์แมรี่นี่ก็จะเป็นไฮไลท์ของ Wurzburg ใครมาก็จะต้องมาผ่านตรงนี้ฝนเริ่มตกปล่อยๆ
อ่ะ หลบทางเข้าไปนะโจอันเนสฟิลิปัสอิริคอปัส อันนี้คือเข็มทิศชีวิต ถ้าไม่มีอันนี้เนี่ย หลงเลยนะ
ดอม Wurzburg ชื่อจริงคือเซนต์คิลเลียน
แต่รู้แค่ชื่อนะ <laughs> คนที่นี่เขาแปลกนะ ฝนตกยังนั่งกลางฝน
เนี่ยกลางฝน
นอกจากจะไม่กลัวแดดแล้วยังไม่กลัวฝนด้วย ไม่มีใครกางร่มเลย ตอนนี้กำลังหาทางไป Residence Wurzburg
เผลอหลงนิดหน่อยเพราะว่าไปหลงเสน่ห์โบสถ์เซนต์แมรี่อยู่เลยหลงทิศเรามาจากตรงนู้นสุดท้ายเราก็เจอแล้วนั่นไง Wurzburg Residence
ถึงแล้วอีกไม่ไกล
ตอนนี้เรายืนอยู่ฝั่งตรงข้าม Wurzburg Residence แล้วนะครับเป็นวังที่ด้านหน้าใหญ่มากเคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายหนังเรื่อง Three Musketeers เอ่อเมือง Wurzburg เนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ได้มี king นะมี archbishop ปกครองก็คือเป็นเมืองที่มีนักบวชปกครองนั่นแหละหรือบางคนเขาเรียก Prince Bishop เนี่ยมีตำแหน่งสูงเหมือนพระราชาเลยทรัพย์สมบัติเยอะแยะมากมายวังนี้สร้างในประมาณคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่พันเจ็ดร้อยสักสามร้อยกว่าปีมานี้เอง
โอ้โห อันนี้อ่านหรือเปล่าเนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวดูซิอ่านเปล่า
ก็อ่านมาแบบนี้เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยถูกทำลายอย่างย่อยยับทั้งเมืองเลยเมืองที่เราเดินผ่านๆมาเนี่ยคือที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เขาสร้างยังไงไม่รู้นะขนาด
ไม่ <laughs> สร้างให้เหมือนเดิมเลยเนี่ยนะ
อยุธยาเราโดนเผาทำลายไปยังไม่ได้สร้างอะไรใหม่เลยอันนี้คือสร้างใหม่ทั้งเมืองรวมทั้งวังที่เห็นนี้ด้วยเข้าไปก่อนแล้วกัน
ตอนนี้ฝนตกอยู่นะ
เขาไม่ยอมเป็นใจให้เราแต่เราไม่ยอมแพ้
เข้าผิดประตูต้องไปเข้าทางด้านขวา ทำไมมันเงียบอย่างเงี้ย อ้าวเฮ้ย เปิดไม่ได้ อ้าวเปิดได้ ออกมาทำไมล่ะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นทัวร์แบบทัวร์จีนลงเยอะๆเป็นกลุ่มๆอ่ะ อันนี้ไม่มีคนเลยดูสิ ดูรอบๆนะ
เอาเรา
เข้าไปดูพระราชวัง Residence Wurzburg มาแล้ว กำลังจะไปคอร์ดการ์เด้น แต่ว่าอีกคนนึงเขาบอกว่าไม่ต้องไป ก็เลยอดไป
ของเป้าหมายก็คืออันเทอร์บรูคจะชื่ออย่างนี้ทุกเมืองแหละแปลว่าสะพานเก่า
เข้า museum แอมดอมนี่ไม่ได้จะมาดู museum นี่จะมาหลบฝน
เป็นรัมมี่ของเยอรมันนี่
เขามองอะไร กำลังสร้างอะไรอยู่ไม่รู้นะ หอนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ
อันนี้หรือเปล่า สะพานเนี่ยสวยเทียบเคียงกับสะพานชาวของปราก
ฝรั่งเขานอกจากชอบอาบแดดชอบอาบฝนด้วย
เฟสตุงมาเรียนเบิร์ก เฟสตุงแปลว่า fortress อันนี้ก็มีรูปปั้นอยู่บนสะพานเยอะแยะเหมือนสะพานชาวที่กรุงปราก
คนนั้นเขาก็ยืนกดโทรศัพท์เล่นเขา
เออมันยืนรออะไรกลางฝนล่ะ
เป็นบรูโน่เขาทำรูปปั้นเยอะดีเนอะ Wurzburg เป็นเมืองค่อนข้างสวยมาก ถ้าฝนไม่ตกน่าจะสวยกว่านี้เยอะกำลังหาทางไปมาเรียนเบิร์กอยู่อะหาทางเข้าไม่ได้ อ่ะนี่ไงเขาให้เดิน สามสิบห้า นาทีถึง สี่สิบ นาทีนะ
หา
ก็โชคดีนะ พอตัดสินใจที่จะขึ้นไปมาเรียนเบิร์กฝนก็หยุดตกพอดีเลย ขึ้นมาทางเนี้ย แล้วก็กำลังจะไปตรงนั้น เมื่อกี้เป็นทางเรียบใช่ไหม พอดีว่าเหลือบมาเห็นทางขึ้นเป็นบันได เราต้องไปบันไดดีกว่านะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลิ้งลงมาแทน ไปเลย ดูไม่สู้
สู้อยู่แล้ว
เพิ่งขึ้นมาได้แค่เนี้ย แค่เนี้ย เหนื่อยแล้ว สามสิบห้า นาทีของเยอรมันอาจจะเป็นหนึ่งชั่วโมงของไทย <laughs> ของเราไม่ใช่ของไทยเห็นวิวแบบนี้แล้ว
นี่ไงเห็นรั้วแล้ว
สวยมาก เมืองที่เราเห็นอยู่นี้สร้างขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่ทั้งเมืองแต่ยังทำได้สวยขนาดนี้เขาทำได้ยังไงกัน
เพราะเมื่อกี้เราเข้าไปที่ Residence Wurzburg มาแล้วเห็นรูปแล้วมันคือนึกถึงซากที่โดนระเบิดอะซากคล้ายๆอย่างเงี้ย ไม่เหลืออะไรเลย สีสันอะไรหลังคาก็ไม่เหลือ ใกล้ๆยอดขาวๆสามแท่งนั้นก็คือที่ที่เราอยู่ ขึ้นไปข้างบนมาเรียนเบิร์กกันต่อ Yes, this, this way. <laughs> เหนื่อยเหรอ ไม่เห็นเหนื่อยเลย
อืมพอออกกล้องแล้วไม่เหนื่อยเลย
ไม่เห็นเหนื่อยเลยชิวๆ
เมื่อกี้
ถึงครึ่งทางยังเนี่ย ในที่สุดก็ถึงสักที ก็ไม่เห็นเหนื่อยเท่าไหร่เลย นี่เป็นแค่อุโมงค์ทางขึ้นเหรอ ยังไม่ถึง เนี่ยดูดิต้องให้เขาจูง แก่เขาเดินเก่งทั้งนั้นเลย รังนกพิราบ
เห็นเบอร์ขาด
ทำไมทางขึ้นน่ากลัวจริง เหมือนจะลึกลับ ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล หน้าตาเราแปลกมาก กำลังหาทางไป ส่งตัวแทนเข้าไปสำรวจสิ เดินออกมาบอกด้วยนะ ขี้เกียจเดิน จะไม่เสียพลังงาน เรามาจากตรงนี้กำลังหาทางเข้าสวนอยู่ อันนี้เป็นทางออก กำลังจะเดินออกแล้วเห็นประตูตรงนี้เปิดอยู่ ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า ก็เลยส่งตัวแทนไปดูก่อน ช่องนี้เป็นอะไรนี่ ตัวแทนหายไม่ส่งสัญญาณ วิวสวยมาก ว้าว Mission fail ที่ส่งตัวแทนเข้าไปดูในรูนั้นแล้ว เขาส่งสัญญาณกลับมาว่า โอเค โอ้โห มีทางลงด้วย ใช่นะ ใช่แล้ว รองเท้าเริ่มเละแล้ว กำลังส่งตัวแทนไปตรงนู้นอยู่ โอเคยัง อ๋อกล้าหาญขึ้นไปนั่งบนนั้นเลยนะ
ขึ้นไปยืนไหมเดี๋ยวจะใกล้
ยืนสิ เราจะได้ถ่าย ตัวแทนเข้าไปดูซิมันมีอะไร อ๋อ ทางตัน โอเค มึน
ไม่ใช่
ส่งตัวแทนไปดูดิ ไม่น่าใช่นะ
ไม่หรอก ไม่ใช่เลย
<laughs> ไม่ไปเหรอ
ไม่ทางไหนอะ
ทางเดินมันก็จะประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกมันก็จะเปียกๆแฉะๆ ตอนนี้รู้สึกเหมือนกำลังเล่นเกมภาษา หาทางออกไม่ได้ อะ ส่งตัวแทนไปดู <laughs> ขี้เกียจเดิน ตรงนี้ใช่หรือเปล่า มันมีที่ให้ explore เยอะอะ เหมือนเล่นเกมอะ ไปมุมนั่นที มุมนี่ที ลองเปิดประตูนั่น มันมีหลายทางให้ออกเนี่ย เฮ้ย ทางนี้ป่ะ
เออ
<laughs> โห ดีนะเนี่ย มีคนตาดีมาด้วยเนี่ย ขึ้นก็เหนื่อย ลงก็เหนื่อย รองเท้าอันนี้นะ ขึ้นเนิน ลงเนินเงี้ย ต้องรัดแน่นๆเลยอะ มันจะรู้สึกว่ามันกระชับแล้วก็เดินสบาย ขอกลิ้งไปได้ป่ะ เดินบนหญ้าตรงมันจะเปียกไหมปุ่มให้กด ทำไมเขาไม่เห็นกดเลยอ่ะ หรือว่าเขาให้กดเฉพาะคนถือไม้เท้า
กลับมาซ้ำนะครับที่
คาโรลัสแมกนัส คลองอันนั้นมันน้ำสูง มันก็เลยไหลลงมาเขียนราชาจักรยานอันเนี้ยมาบัง ทำให้เราไม่เห็น เฮ้ ประตูเปิดเองได้
เดี๋ยวรอให้เราเข้าไปก่อน
เฮ้ยประตูปิดเอง อ้านั่น
หนึ่งครั้งแล้ว
อาทัสมีเอาไว้ทำอะไรเป็นสำนักงานแต่สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วมีประโยชน์ตรงที่เอาไว้เข้าห้องน้ำนั่นเอง เจ้าจงเปิ
อ่ามันเปิดก่อนแล้วไล่ไป
ด
รอ open
เจ้าเปิ้ล เอิ้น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 
door
Door close
close
เดี๋ยวสิ เขามานั่งทำอะไรกัน นี่หกโมงเย็นแล้วเนี่ยดูแดดดิ สงสัยตีระฆังบอกเวลาหกโมง
อ่ะอ่ะอ่ะ ฮะ ตอนนี้เราอยู่ภายในโบสถ์เซนต์แมรี่เดาเอาว่าเซนต์แมรี่น่าจะหมายถึงผิดก็ขออภัย น่าจะหมายถึงแม่ของพระเยซู ภาษาเยอรมันก็ต้องเป็นมาเรียน
ข้างในก็สวย โบสถ์ที่มีความ ตลาดแบบนี้ดีเนาะ ถือว่าแพงไหมเนี่ย อันนี้ต้นอะไรไม่รู้เนาะ นี่รองเท้าเขาให้เด็กใส่จริงๆปะ น่ารักว่ะ ทำไมเอาเศียรพระมาประดับอ่ะ กับรองเท้าเนี่ยนะ เศียรพระเนี่ย
ฟ้องเลย นี้เซนต์คิลเลียน
ศูนย์จุดเก้าเก้า นี่หนึ่งจุดสี่เก้า มันกินเปล่าๆได้เหรอ มันต้องอัตโนมัติไปหมดเลยไงวะ สามลูกห้าสิบ อันนี้ศูนย์จุดแปดเก้า almond milk หนึ่งจุดเจ็ดเก้า มื้อเย็นกับมื้อพรุ่งนี้ Wife made เราจะเดินเลียบแม่น้ำกลับโรงแรมกัน มีที่นั่งกินปิกนิกกันด้วย
ถนนนี้เขาเรียกว่าเมนไข่
ไปแล้วนะ บ๊ายบายอีกทีนะ จะไปจริงๆแล้ว ไส้กรอก เยอรมันก็ต้องกินไส้กรอกสินะ แฮมอันนี้ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า สตรอเบอรี่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ขนมปังถูกมากเลยอ่ะ ศูนย์จุดหกห้า อันนี้ หนึ่งจุดสองเก้า เป็นครีมทาขนมปัง ศูนย์จุดแปดเก้า สวยมากเลยอ่ะ ตอนพระอาทิตย์ตกอ่ะ ก็ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม องศา เย็นดี จริงๆก็ไม่ได้ทำอาหารอะไรหรอก สาหร่ายวากาเมะ ซื้อมาจากร้านเอเชีย สี่สิบ บาท เป็นไฟเบอร์ อืม เค็ม ไส้กรอกมันเค็มไง กินแผ่นเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วนะจริงๆอ่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง ท้องฟ้ายังสดใสอยู่เลย